สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามครับผู้ที่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับ จังหวัดที่จ้างสาวน้อยเยอะที่สุดคือจังหวัดศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
ศรีสะเกษแดนปราสาททอง หอมกระเทียมดี มีสวนสมเด็จ
เห็นได้เมื่อกี้นี่ฝรั่ง
เขตดงลำดวน
ฝรั่งเกือบล่ม
หลากล้วนวัฒนธรรม เลิศล้ำสามัคคี การแสดงโชว์นี้ เพื่อตอบแทนแฟนๆพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษ
ไม่หน่อยมากครับวันนี้ครับ
รักความเมตตากับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เปิด มาลัย
เข้าสู่การแสดง
สุดยอดมาลัย
ศรีสะเกษ เพชรบ้านแพง การแสดงโชว์นี้ เพื่อตอบแทนแฟนๆพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษ
มาลัยรวมนะครับพวงนี้
น้ำหาซื้อเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อครบบ่
น้ำหาซื้อพอเด้อ
น้ำซื้อเจ้าน้ำหาซื้อเจ้าของเด้อ
เอาเอาตาซื้อก็ไล่ตา
ขอผู้ชมโชว์นี้
เจ้าแน่
เศร้าแน่เจ้านะเศร้าแน่
เอาจริง เจ้าอีหยังมันถอ
อีหยังเขาคือซองกันอันย่างอ้อมกันวนไปวนมา
ยักษ์นี่ดิ
มีความผิดอีหยังคือปิดหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวมีความผิดอย่างคือลบหน้าลบตา
เศร้าแน่ เศร้าแน่
เจ้าแน่
ไปแล้วครับ
วงเยงไปกันเด้อวงเยง
มาแล้วผู้จัดการไปแล้ว ไปได้ถ่ายคลิปทั้งเขาจ่อย
ฝากพี่หมอนไทยคลิปนี้นะพอได้ท้ายดอกมีวาสนาได้เกลือแต่เกลือกับเสียนี่ล่ะ
เออนั่นละมันดีแล้ว
เดียว บ่เป็นหยังดอกเลขกระถือกอยู่ ดีเด้อ เลขเลขกระถือกหลายอยู่
เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปนั่นเนาะแม่เนาะ ดีใจหลายหลาย ห้องใส่หูอยู่ว่าจัดก็สิเว้าแล้วว่าบ่ได้ซื้อมานะ ว่าอย่าลุกขึ้นมาซับกอกๆแห้งๆซะ ไปละสะเดิน ไปน้ำกันตัวเฮา
ว่าพ่อจะไปตัวกับไปว่าในเราเขามาให้เปิดตัวให้เพิ่น แล้วไปกันไปกันนอนปลาเพื่อว่าล่ะ
บ่แม่นหลงแม่นวะ บ่อีหลีหลงแม่นวะ
หลงอีหยังล่ะ
หลงหลงหลงกำลังสิย่างไปแล้ว
บ่สิไปหลงอีหยัง
ทำทามา <laughs> หลงประกาศหลงประกาศให้ลูก
เราเพียงกันเด้อ
มันยังมันยังมาเอาเจียบน้ำเปล่าอยู่
เออ รุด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 
เจอกันที่วัดบางปิ้งหน้านี้นะจ๊ะ
ว่าไงว่า
เจอกันที่วัดบางปิ้งแต่หน้านี้นะจ๊ะ
โอ้บล็อกไว้แล้วป่ะเนี่ย
บล็อกไว้แล้วจ้ะวัดบางปิ้งเจอกันเลย
ฟีดไปเลยเหรอ แช่แข็งไว้เลยเหรอ
อ่ะ
รู้ใช่ไหมครับทีม
พ่อแม่แม่
จะไปจะหลุมมันอายเขาเดินเจอกันหลัง
พ่อจะเป็นใบสิ้นส่วน
แม่
แม่ไปแล้ว
มีมันในเพศเดียวกัน
ยังว่า
แม่ไปแล้วแม่ไปแล้ว
มาแล้วสีน้ำเงินเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลย เป็นไงพี่น้อง เอา
ใกล้นี่ไปใกล้นี่
โอ้ย
ช่องแคบนะครับวันนี้ ช่องแคบมะละกา
ครับ วันนี้พอไม่มีมือแท็กดอกว่าถือ ถือให้อันนั้นนำ แต่ว่าพ่อก็มีมือปิดประตูอยู่ <laughs>
แม่จะไปถ่ายอยู่กรุงเทพ
โอ้ยผักเอ้ย
ใส่ผู้ใดผู้ใดว่าสิหนีว่านึง
ไป
ใส่ผู้ใดว่าสิหนีว่านึง
บอกกล้าไป เออบอกกล้าไป
ว่าในเรื่องพอเด้อ
ได้ได้บ่ อีลีนะ
นาดำก็นา นาหยุด
อีแล้วบ่ อีลีนะ
ไม่ยังล่ะ
บอแล้วว่านาผมมันตอบ
เพิ่นว่าหน้าพ่อเหี่ยวย่นอีกแล้ว
เนี่ยนาพ่อเยี่ยวย่นอีกแล้ว
แสดงว่าต้องไปบูทองอีกแล้ว
พ่อต้องไปหาโบท็อกซ์ พ่อต้องไปหาหมอ
เฮงๆปังๆ เดี๋ยวเมื่อวันที่
เอาเรียมือเนี่ย
แสดง
มือหน่อยหน่อยเนี่ยมือหน่อยหน่อยเอาก็มาทางเนี่ย
ยี่สิบ นะ
เขาบอก
ลองเพลงไหนเป็น
ย่านมูได้ยิน
เราถ่ายยี่สิบสี่นี่จะมา
เดี๋ยวก็ได้นี่ล่ะ
สาม เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะได้บ่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเขาไปแสดงอยู่
โนนสังโนนสัง โนนสังหนองบัวลำพู
เอองั้น ยี่สิบเอ็ดปีนี้ยี่สิบแบบนี้ ยี่สิบสองลงมาใส่เสียงมันบ่ ยี่สิบสองใส่เสียงอุดรจังสิบ่ใส่อุดรเสร็จเขาเอาไปหนองบัวลำพูต่อเลย เอาแซนบ่แต่ยี่สิบสองเด้ออ่ะไปโอเค ยี่สิบสองเที่ยงยี่สิบ นะ
จักสิอยากได้ก่อนได้อีกเนาะ
หลาว่าแต่งแบบว่าหาว่าหาหลาจะ
เออแม่ก็มาหาแล้วแม่มาบัดนี้หล่ะก็เข้าไปแต่งตัวแล้ว ว่ากุละย่ำ
มา มามันถึงตัวผมไม่สอนกันเลย อันนู้นว่าถ้าเสด็จอยู่ไม่ได้สอนกัน
ไปลูกไป มันนัด ไปย่างไปน้ำกันนี่ละ
คนหลาย เอาคลิปนี้ทางช่องซีบีฝากไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ คนหลายครับบ่ยังครับไปดีกว่าครับเพราะว่า จุดนี้มันมีแต่สายไฟครับ อ่า จุดลิฟต์นี่มีแต่สายไฟเลยอีกอย่างใส่เวทีเดี๋ยวน้องนั่งหางเคียงลงมาคลิปนี้ช่องซีบีฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ